คะ
ฮะ
บอกเลยว่าสมุทรสาครเนี่ยมาบ่อยมาก
แน่นอน
แต่ครั้งนี้แตกต่างกว่าทุกครั้งเลย
ทำไมครับ
ครั้งนี้มาแล้วโสด
กรี๊ดอย่างนี้แสดงว่ามีคนโสดเห็นคุณแน่ๆเลยในนี้
เหรอคะ
ผมว่าต้องมี
ขอเสียงคนโสดหน่อยสิคะ โอ้โห
ทำไม
ทำไมคู่แข่งเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย เขาบอกว่าเพื่อนเยอะ
น่ารักขออนุญาตรับดอกไม้ก่อนขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ไม่มีแฟนไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
มีตังก็พอแล้ว ขอบคุณนะคะน่ารักจ้าแม่ ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่หลงด้วยสวัสดีคุณแม่ขอบคุณนะคะแม่น่ารักมากเลยแค่แม่กระพริบตา
ทำไมฮะ
อากาศก็เย็นขึ้นแล้ว
ผมตาไม่ใช่พัดลม
แซวแซวแซวขอบคุณนะคะที่รักขอบคุณนะคะอ่ะผ่านไปเพลงจ้าสองเพลง
ฮะ
เพลงต่อไปเป็นเพลงจ้าอีก
ครับผม
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงช้าๆของจ้าเมื่อมา10 ปีที่แล้วใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะมอบให้กับผู้หญิงที่กำลังเจอผู้ชายสันดานเลวๆนะคะ
บอกใครหรือเปล่าเนี่ย ซึ้งเลยเหรอ
มากหรือไง ที่จึงแรงละลายแบบนี้ งี่เง่าทุกทีทั้งหึงทั้งวีนทั้งวุ่นวายขอบคุณนะคะ ลำเกียจยุ่งเรื่องส่วนตัว ไม่เคยเชื่อใจไว้ใจขอบคุณนะคะ ห่วงเธอมากไปชักเวอร์ไปทุกที ถ้าเธอซื่อสัตย์ถ้าเธอไม่เคยหลายใจ ฉันคงไม่ทำนิสัย น่ารำคาญน่าเบื่ออย่างนี้จากคนที่เคยจริงใจ ไม่เคยอะไรสักทีแต่ที่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ มันเกิดจากใครช่วยกันนะ นิสัยผู้ชาย รู้ไว้เถอะ จ้า จ้า โลกนี้ยังมีอีกนานอยู่ที่สันดานเธอไงฉันรักเธอเมื่อไร ถึงวันนั้นคงตาย เพราะรักเธอไง ฉันก็เลย ขอบคุณนะคะอันนี้ดอกเยอะเลย ฉันรักผู้ชายและไม่อยากเสียเธอไป
มาเป็นชุด
เพราะเธอไม่เคยจริงใจ รักใครหมดใจ อย่างนี้ ก็เลยไม่เคยที่จะเข้าใจ ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณ แม่ฝากด้วย
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่รัก
ฮะ
ฝากไว้ด้วยนิสัยฉันเหมือนดาวสันดานเธอ เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกท่านเลยนะคะที่รักค่ะไม่ว่าจะเจอปัญหาของความรักยังไงก็แล้วแต่ขอให้ก้าวผ่านไปให้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะจ๋า ขอบคุณนะคะ
เหมือนให้กำลังใจตัวเองยังไงไม่รู้ เย้
ถ้าเธอซื่อสัตย์ถ้าเธอไม่เคยได้ใจ ฉันคงไม่ทำนิสัย น่ารำคาญน่าเบื่ออย่างนี้จากคนที่เคยนิ่งเฉย ไม่เคยอะไรสักทีแต่ที่เปลี่ยนไปแบบนี้ มันเกิดจากใครขอบคุณนะคะ
เอาร้องได้ไหมช่วยกันมา
นิสัยผู้ชาย
โอ้โหสุดยอด
รู้เอาไว้เถอะขอบคุณนะคะ
เออ
จ๋า ถ้าโดนไฟช็อตก็ไปด้วยกันเด้อ อยู่ที่สันดานเธอไงฉันรักแล้วเมื่อไร ฉันวันนั้นฉันก็หายดี นิสัยผู้ชายเปลี่ยนไปตาม รู้เอาไว้เถอะถ้าเธออยากทำฉันก็ไม่ทำ
โอ้โห
เพราะมึงยัง อีกเลย
นะ
อยู่ที่
ไม่เจอกันหมด
สันดานเธอค่ะขอบคุณนะคะ ฉันรักเธอเมื่อไร ขอบคุณนะคะ ฉันรักเธอเมื่อไร ฉันคงหาย หายเมาแล้วกันค่ะ
ขาดสิ
อ่ะ
คนวัด
ใครตบมือดังขอให้สมหวังเรื่องความรัก สวัสดีคุณแม่จากนครปฐมด้วย